นี่นะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ เต็มไปหมดเลย นะครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ นกเป็ดน้ำ ที่มาอยู่ ในสระนะครับ น่าจะเป็น ร้อยกว่าตัวนะครับ นกเป็ดน้ำ บินแล้วนะครับ บินแล้ว บินแล้วนะครับ เดี๋ยวบีบแตรให้มัน มันมัน บินขึ้น ครับออกไม่บิน นะครับ จะลงไปดูอ่ะขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหเยอะมากเยอะมาก สวยมากเลยนะครับ นกเป็ดน้ำ ในสวนป่า ทับทันสวนป่าปราวัตวิชัยนะครับ มีอยู่สองกลุ่ม น่าจะร้อยกว่าตัวนะครับ ไปแล้วนู่น ไปแล้วนะครับ อ๋อไปก็ไปรวมรวมที่เดียวกันนะครับ แตกเป็นสองกลุ่มแล้วก็ไปรวมที่เดียวกัน สวยมากนะครับ ปลาในน้ำก็มากมาย สังเกตได้จากการผุดนะครับ การผุดของน้ำ เนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ต้องมาอีกครับจะบินอยู่บนท้องฟ้านะครับ บินอยู่บนท้องฟ้า ส่วนต้นไม้ ต้นไม้ นะครับ ก็กำลัง ส่วนที่เล็กที่สุด ก็จะกำลังเจริญงอกงามนะครับ อย่างที่นำเรียนไปแล้ว อีกปีสองปีสวยงามแน่นอน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้นไม้ ส่วนที่ใหญ่ก็ใหญ่แล้วนะครับ ส่วนที่เป็น พื้นนา ซึ่งเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ ก็ รอพักฟื้นพักฟื้นดิน แล้วก็ น่าจะทำใหม่อีกครั้ง น่าจะต้องให้เลย เลยหน้าหนาวไปนะครับ เพราะหน้าหนาวมันก็จะมีปัญหาตรงข้าว ข้าวจะได้ผลผลิต ไม่ค่อยดีนะครับ ครับก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ